เขาเป็นกิจการขายแอร์ เขาขายแอร์ เวลาขายแอร์เนี่ยอาจารย์ไม่รู้เลยว่าอันไหนซื้อมาใช้อันไหนซื้อมาขาย อย่างนี้คุณต้องมีการโน้ตลงไปในบิลด้วยว่าอันเนี้ยซื้อมาใช้ อันนี้ซื้อมาขาย อันนี้ซื้อมาทดลองใช้ รวมไปถึงทดลองใช้ด้วยนะ หรือกิจการของอาจารย์แห่งหนึ่งค่ะ ขายนี่เลยเก้าอี้นวดไฟฟ้า เคยเห็นเครื่องใหญ่ๆตามห้างไหมคะ ให้เราไปทดลองนั่งนวด เนี่ย เพราะฉะนั้นเวลาอาจารย์บันทึกบัญชีอาจารย์จะไม่ทราบเลยว่าเก้าอี้นวดของเขาตัวไหน เอามาขาย ตัวไหน เอามาใช้เอง ก็คือเจ้าของเนี่ยยังเอามาใช้เองด้วย ใช้ในออฟฟิศให้พนักงานมานั่งนวดผ่อนคลายตอนเที่ยง อันไหนที่เอาไปโชว์ที่ตามห้างเพื่อให้ลูกค้าทดลองใช้งาน เพราะมันจะเกี่ยวข้องกับการบันทึกบัญชี ดังนั้นผู้ประกอบการก่อนส่งบิลถ้าเกิดใครที่มีลักษณะธุรกิจลักษณะแบบนี้นะ มีเอาไปโชว์ไปทดลองใช้พวกนี้ คุณต้องแยก เอาดินสอเขียนให้ฝ่ายบัญชีด้วย เพราะมันจะเกี่ยวข้องกับภาษีที่ไม่เหมือนกัน ซื้อมาขายตัวนี้ทุกท่านรู้ดีอยู่แล้วเนาะไม่พูดถึง เอามาไว้ใช้งานเอง ไม่โดนแวตขาย แต่ถ้าเอาไปให้ลูกค้าทดลองใช้ ตัวนั้นเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะโดนภาษีขาย
สนใจบริการของเราติดต่อได้ที่เบอร์ 09-7009-1656 หรือ LINeID @yellowtraining ครับ